สองพี่น้อง เจ้าหมึก น้องหนู กุหลาบ หมอน หมวก เจ้าหมึกนอนหมอบอยู่ข้างต้นกุหลาบ สองพี่น้อง เช้าวันหนึ่งในหน้าหนาว อากาศหนาวเย็นมาก ยอดตื่นแต่เช้า แล้วรีบเก็บที่นอนหมอนมุ้ง เขาสวมเสื้อกันหนาวให้อบอุ่น วันนี้แม่ของยอดไปซื้อของที่ตลาด ยอดช่วยแม่ทำงานบ้านหลายอย่าง เมื่อทำงานเสร็จแล้ว ยอดจึงมาอ่านหนังสือ เขาอ่านนิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง น้องหนูเป็นน้องสาวของยอด น้องหนูตื่นแต่เช้า เธอสวมเสื้อกันหนาวสีเหลือง น้องหนูชอบเสื้อกันหนาวสีเหลืองมาก เพราะสีสวยและทำให้เธออบอุ่น ตอนเช้าหมอกลงหนา น้องหนูเดินออกไปหน้าบ้าน เธอจะไปเล่นกับเจ้าหมึก เจ้าหมึกเป็นหมาของเธอ มันนอนหมอบอยู่ข้างต้นกุหลาบ เมื่อมันเห็นน้องหนู เจ้าหมึกก็ลุกขึ้นเดินมาหา น้องหนูจึงพามันไปเดินเล่นที่ลานบ้าน ตอนสายแม่กลับมาจากตลาด ยอดกับน้องหนูออกมารับแม่และช่วยแม่หิ้วของเข้าบ้าน ยอดถามแม่ว่า แม่ซื้ออะไรมาฝากเขากับน้องหนูบ้าง แม่ว่า ซื้อข้าวเหนียวมาฝากยอด ซื้อมะขามหวานมาฝากน้องหนู และซื้อหมากมาฝากยาย แม่ให้ยอดเอาหมากไปให้ยาย บ้านของยายอยู่ไม่ไกลจากบ้านของแม่ น้องหนูบอกแม่ว่า น้องหนูเอาหมากไปให้ยายก็ได้ แต่ยอดบอกว่า น้องหนูไปบ้านยายคนเดียวไม่ได้หรอก เพราะมีข่าวว่าคนแปลกหน้ามาหลอกลวง และจับเด็กไปขาย ยอดจะไปเป็นเพื่อนน้องหนู จะได้ไม่เป็นอันตราย ระหว่างทาง ยอดเข้าไปในบ้าน เขาหยิบหมวกสีแดงมา สวมให้น้องหนู ยอดบอกว่า อากาศหนาว น้องหนูต้องสวมหมวก จะได้ไม่เป็นหวัด น้องหนูสวมหมวกแดงแล้วน่ารักมาก น่ารักเหมือนหนูน้อยหมวกแดงในนิทานที่อ่าน ยอดชม น้องหนู น้องหนูสนใจนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงมาก จึงขอให้ยอดเล่านิทานให้ฟัง ยอดบอกว่าถ้ากลับจากบ้านยายแล้วเขาจะเล่าให้ฟัง น้องหนูยิ้มอย่างพอใจ แล้วรีบชวนยอดไปบ้านยาย ยอดกับน้องหนูเดินนำหน้า มีเจ้าหมึกวิ่งตามหลัง แม่ยืนดูยอดจูงมือน้องหนูไปบ้านยาย แล้วยิ้มอย่างเป็นสุข